สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ แค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ Nissan navara 2.5le calibre doublecab เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีหลังคาแครี่บอยครบเลยนะคะ Nissan navara 2.5le doublecab calibre ยกสูงนะคะอันนี้ปี 2012 ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท มีพวงมาลัย multifunction ด้วยนะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ ขับง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เครื่องเสียง standard เดิมๆ AM FM CD และก็ AUX นะคะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยาก ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ คุ้มค่าน่าใช้ราคาไม่แพงนะคะ ดีเซลด้วยนะ ดีเซลประหยัดสุดๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีหลังคาแครี่บอยพร้อมเลยนะคะ ขนของได้เยอะ กันแดดกันฝนด้วยค่ะ คุ้มค่าน่าใช้นะคะ ด้านหลังก็นั่งสบายค่ะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลเครื่องเดิมสภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้เป็นรถกระบะ 4 ประตูขนของได้เยอะ และได้เกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ